สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงเอเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตท่านนะครับลุงเอ็มซีผู้ติดตามนะครับวันนี้ครับขออนุญาตเป็นขายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ห้าตันนะครับยี่ห้อ KOBELCO รุ่นนะครับ SK ห้าสิบ SR สามนะครับ lot number NO หนึ่งหกหกศูนย์นะครับเพื่อในการเสียเวลานะครับขอเชิญท่านนะครับไปรับชมนะครับรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอนะครับพร้อมๆกัน ไปกันเลย อ้าวนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับ lot number NO หนึ่งหกหกศูนย์นะครับของเราก็ถือว่าปิดการขายนะครับมอบให้แก่ลูกค้านะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ครับคือมีจุดประสงค์นะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้ไปใช้งานนะครับเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ได้มีรับเหมาหรือรับจ้างทั่วไปนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับก็เป็นรถอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของมันนะครับเป็นไซส์ห้าตันนะครับที่มีขนาดสัดส่วนนะครับที่บึกบึนนะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสี่สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ของยันมาด้วยนะครับมาพร้อมกับรูปแบบปั๊มนิ้วและ control สั้นนะครับตู้เก๋งประตูสไลด์นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับบอกได้เลยว่าเอกลักษณ์ของมันคือทำงานเร็วทำงานไวคล่องตัวปรับเปรียวซ่อมแซมถือว่าง่ายนะครับห้องแพ control ก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยทุกสัดส่วนนะครับถือว่าค่อนข้างจะสวิตช์ง่ายนะครับไม่ได้ถือว่ายุ่งยากซับซ้อนเหมือนพวกตัวสั้นๆหรือตัวกลมเมื่อเมื่อรุ่นก่อนนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆมามันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามานะครับในตำแหน่งที่เป็นห้อง service นะครับแต่ละส่วนแต่ส่วนแพ control ก็อยู่ส่วนแพ control ไปนะครับส่วนห้องเครื่องยนต์ก็ส่วนห้องเครื่องยนต์ไปอะไรเงี้ยมันก็แยกแยะส่วนปั๊มไฮดรอลิกก็สามารถรื้อแผงตรงบริเวณปั๊มไฮดรอลิกครับเพื่อมีการจูนแรงดัน pressure หรือมีการรื้อเปลี่ยนยอยปั๊มก็ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เงื่อนไขนะครับคือผมก็จบลูกค้าไปนะครับในราคานะครับ เจ็ดแสนนะครับห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับก็รวมบริการจัดส่งนะครับคือเก็บงานเช็คระบบนะครับคือทั่วทั้งคันนะครับอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับรวม แวต รวมภาษีนะครับรวมบริการจัดส่งแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือของแถมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะพวกชุดซ่อมแซมนะครับคือชุดซ่อมบำรุงต่างที่เรามีไปให้นะครับ อ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้บอกได้เลยว่าคือผมอาจจะไม่ไม่ได้รับสั่งนะครับเพิ่มเพราะว่ารายการนี้นะครับเป็นรถหนึ่งรายการที่ไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับนานๆทีนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้รับสั่งนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับ อ่านะครับสำหรับทุกท่านนะครับคือที่ยังรับชมอยู่นะครับสินค้าของเรานะครับใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ที่ผมได้รีวิวไปเมื่ออ่าสักพักหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นสินค้าล็อกใหม่ที่เข้ามาต้นต้นเดือนนะครับพฤศจิกายนนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับบางรายการก็มีติดจองบ้างแล้วบางรายการก็ยังว่างจองอยู่สามารถสุ่มโทรศัพท์มาหาผมได้นะครับเพื่อถามนะครับว่ารายการไหนยังอยู่บ้างอะไรบ้างก็ลองคุยกันดูนะครับไม่มีการว่าเสียหายนะครับคือเสียค่าโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆเองนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับทุกอย่างคือผมยินดีคำปรึกษานะครับทุกรูปแบบท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเอาความรู้ไปก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชาลุงเวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.